สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะหมอว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะสาวบัวกระกาศบายดีเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้สาวบัวกับมหาทั้งน้องชายใหม่คือเก้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับพาสาวนวลเพิ่นมาเหมาะเสื้อผ้าให้ทั้งน้องชายใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งสาวนวลผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะที่พาขก คงมาหายทางสาวนวลเนาะทางสาวนวลก็เลยได้มามอบให้ทางน้องสายใหม่พ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็เลยถือโอกาสมาเบะมาเยี่ยมน้องสายใหม่เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้กับสาวบัวกับฮอดเรือนฮอดซานน้องสายใหม่ได้พ่อแม่พี่น้องกะเดี๋ยวสาวบัวไปทักทายสบายดีกับน้องสายใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบึ้งไปซุ่มน้ำสาวบัวพ่อแม่พี่น้อง เน้อพ่อแม่พี่น้องนาะตอนนี้สาบักวก,วก็บหอดเพื่อนซ้นน้องชายใหม่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ไปทักทายสบายดีกับอ่าน้องสายใหม่น้องพ่อแม่พี่น้องน้องสาบักวกับ่ได้เข้ามาถือว่าลุนตืบแล้วพ่อแม่พี่น้อนงอ่านั่งเห็ดอย่างอยู่เนาะน้องละสบายดีน้องชายไหมสบายดีขนมโดยอ่าได้สงเสืองามอี่เนาะ ให้กินข้าวลแล้วน้องละยังเจ้าได้ยังกินมื้อนี้ขนมขนมมะพร้าวขนมมะพร้าวือข้าวาไ,ได้ลแล้วยังเป็นไข่เป็นไข่บ่เ,เป็นไข่เจ้าก็เก็บไว้กินม,มนื้อใหม่เด้อเอาเจ้าคือกินขนมนี่สิฮึยมาได้ยังกินมื้อนี้น้องละยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินอื ยังบ่มียังกินบ่มื้อนี่กินแดงมื้อนี่พ่อเจ้าหายังให้กินเบิงเทียงเลยบ่มียังกินเจ้ากินข่าวกับยังน้องล่ะเอาก่อนเจ้าชิดรงเรียนเห็นดีโดยเจ้าคือช่างอดไล่ค่ะเจ้าคืออดไล่ค่ะเจ้ากนั่นนะบ่บ่มีคักเลยยังมีว่าเห่าเจ้านะ ผมเจ้าเริ่มยาวเลยเนาะปอาน้าอ,นองชายใหม่ย,ยังมีไข่เฮาอยู่นี่เบิ้งนี่ปอาถ่าบอลดับบัดนี่เจ้าต้องเทหัวโลนนวดบัดน,นี่พอเจ้าจะเท,ทหัวโลนให้เจ้าแท้ๆเจ้าจะเอาบ่าหัวโลนน,อนะอืมแต่มีแต่ไข่เฮามันเจ้ามีสิตัดอีกอยู่อืมพอเจ้าว่าหันบ่ มีผูกแขนอือนถ้าพผูกไห่นะลอืมอืนผูกแขนไห่บ่บ่ผูกแขนีโอ้ขลายแท้สบายดีเด้อสบายเลยห่อนบ่ยาเราบ่บบนี้พักพน บอกเห็ดย <buenas S 2> ังไงนะกินหอดเพิ่นบ่กินหอดเพิ่นบ่ชะอยู่บ่หัวคือดูเบิ่งคือมีไข่ห่าอยู่บ่ฮะสาวนวลบอกเิ่นเมือบ่บ่ยังมีห่าอยู่บ่ยอดูเบิ่งปืดเบิ่งคือยังมีไข่มันอยู่ยังบอลับบ่ดังนี้ต้องแทนหัวหล่นแน่เนาะโอ้นี่ไข่นี่ แมน,นโวยเหมือนเห็นตัวหนึ่งเนี่ยนี่เรียบร้อยลอลแล้วข่าชีดไล้ไข่ไมไข่โบ้ไม่พ่นน้ำมูลงลงเรียนก็บ่มี่หรอกไปใช้บัดน,นี่อ่าแม่นำเลยสุดใหม่อะไรก็ได <c oughs> ้เดี๋ยวเพื่อนนะน,นี่คลายเหนียวไหมหรอโกบไม้นี่ผู้เป็น,นางผู้รู้ไหมผู้เป็น,นางผู้กบไม้นี่การได้เชื่อเนาะจัใจเพื่นว่าเชื่อได้จับใจเพื่นหว่าเพิ่นเป็นไข่บ่เป็นไข่ทางวิญญาณคุณมีวัด บอกโดยเป็นไข่ดิมีแต่ผู้เป็นไข่เนาะเดี่ยวนี่เนาะโควิดสิมาอีกแล้วบ่เนาะได้ยินข่าวว่าจักอยู่ไซแล้วอยู่ไซก็คือว่าไผ่ก็เป็นไข่เป็นไอ้เดี๋ยวคือมือเกาะอากาศที่คนคนพ่อคนลาวเน้ออันอันนี้ไม่ไม่ใช่ฉันไม่พราเลย เพิ่นเพิ่นตัดมาเห็นไหมเพิ่นเราคู่วบ่๊ะคู่อ่ะตุ่มเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายเพิ่นว่าสบายชงก็มือกินยาเพิ่นบ่ได้อมนะบอ๊ะเขาตัวหนาตัวหนาเหนื่อยยังไงเนาะโอ้โห้งหนี่้ผมมาอีกเท้ากันเจนเด็ด สีมาเห็ดอยู่พี่กับไรเนาะชายชายผพบนี่เนี้ยวชายชิเนชายผเห็นบ่ชเรียงเต่อสิรับเม็ดหนึ่งชิบพันด้วยฮะชิบเมตรเ1นหนึ่งตองน่องใสไม้กับผ้าโลบะ้บชี้อย่งเด้น้ำม่วงบ่ฮอมัม่วงไม่มันใหญ่เด้อมาได้สีมากินน้ำเด้อเห็ดแจวเห็ดแจ่วกรแเดกเด้อตํามิกพุงเน้อ เจ้าก็กินได้บ่เผ็ดนะกินน้ำลายอื่นอยากกินได้เจ้าก็ได้เอาไปขายบ่ไม่ได้ขายนี่ไม่ได้เอาไว้กินบ่โดยเนาะไก่เพื่อนชาญของน้องชายไม้พ่อแม่พี่น้องเนาะหมักม่วงพ่อแม่พี่น้องงานเล็กใหญ่กินเจ้าใส่ก็ได้เนาะหมักม่วงน้อยนี่ม่วงน้อยพ่อแม่พี่น้อง อ้าถือว่าลกอีดีเนาะบ่อน้องใช่ไหมให้ลดลดเจ้าขี่ได้อยู่บ่นะนบ่อน้องใช่ไหมบ่น้องใช่ไหมในย,ยินบ่นี่เอื้อเบานี่รถเจ้าขี่ได้อยู่บ่ใชอือเจ้าคือบ่ขี่ไปหุ้มเฮียนเลยลดถีเจ้านะมันเทเด้อเทไดอ้าเจ้าขี่ขจังไลยนะขี่คือชื่อมาใหม่ๆนี่บ่มักบ่ผู้นี่นะ นะเพิ่นมักได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดมามีไหมนี่เพิ่นมักจะได้ติดตามเลยเด้อเพิ่นมักเพิ่นอยากได้ถุงงามเลยนี่บ่มาบ่านหนาเด้อแม่ซื้อมาต้อนเด้อนี่เนาะโอ้มีเงินนี่นาะจึงได้บ่เงินเด้อได้ไหมเอาให้ทางน้องกัเพิ่นมักอยากได้ถุงพ่อแม่พี่น้องเนาะดินตามประชากรนิดกน้อยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นเดึกอ่ามาแต่หงหำหงเฮียนพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องกะเพิ่นกะอ่าเนาะน้องใส่ไม้กะห่วนอยู่เหยเนาะอืมเจ้ามักไพ่นะเจ้ายังนะมักตัวเจ้ามักสาวยังแม่ยังนะแม่แม่ยังแม่บุญบ่แม่บุญแม่บุญชนะวิเล่เพิ่นเพิ่นอันเจ้าแพงบ่เจ้าแพงเพิ่นบ่อืมเจ้าอยากให้เพิ่นมาหาอยู่บ่ จ้าอย่าดื้อเด้อาเด้อเลยอ่ะเอื้อยกขาตัวกนเ้อน้องหลาเด้อผ่กผ่านยังผ่กนพี่ตามช่องสาบัวเอื้อยเอื้อยบัวแน่บัวน่เด้อดไม่น้อยช่องมนทถกกบายโอเคเนาะทางน้องกะอ่าชนเนาะชนอ่า ไปตามภาษาของน้องเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพื่อนกันยังอยากดินอยากคัวเนะวาะเพราะว่าผู้ใดมาหาทางน้องไม่ไหมทางน้องกับมาักาติดตามไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องกับอะไรอยู่ซื่อๆแหละพ่อแม่พี่น้อง โอเคนาะพ่อแม่พี่น้องนาองสาวบัวก็ชีได้ขอตัวไปก่อนเออพ่อแม่พี่น้องนาอฝผกที่ตามหรือว่ากดได้กดแซ่สาบวบัวนาอพอมีกำลังใจหรือว่าเห็ดคิดลงไปเรื่อยๆสาวบัวก็ชีได้ขอตัวไปก่อนขอกล่าวข้า่มาสบายดี